Honda Auto ผ่อน สามพัน ครับ แถมใช้เงินออกรถแค่ สิบ บาทพี่ ฟังไม่ผิดครับเรื่องขายนี้ต้องไวหน่อยนะครับสามคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามา บางคนบอกมีปัญหาใช่ไหมการันตีศูนย์ให้สองปีครับพี่ แล้วไม่มีชนหนักจมน้ำเจ้าแมวพี่โคตรไปไหมกลับมาแน่นอนถ้ามี ก็ยินดีซื้อคืนด้วย ออกใหม่ป้ายแดงในตัวโลมาหาบอตัวท็อป ถ้าเป็นหน้าเก่าโบโลได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คันนี้ออกใหม่ประมาณ ห้าแสนนะลดห้าสิบเหลือแค่สองแสนกว่าบาท แล้วถ้าใครมีแบงค์สิบลดให้อีกหนึ่งแสนเหลือแสนกว่าบาท ฟังไม่ผิดครับลูกค้า และคนแรกที่ติดต่อเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามางวดแรกผมให้ผ่อนแค่พันกว่าบาทพอ เรามาดูออปชั่นกันบ้างพี่ กระจังหน้าโครเมียมครับโคตรหล่อผมบอกเลยจัดทรงลงแม็กมาให้ด้วยนะ ดูภายในครับ กิ๊บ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 พี่ เออถ้าให้เนียนกว่านี้ก็คือซ่อนตังเมียที่บ้านแล้วนะฮะ เนียนจัดบอกเลย ผมจะบอกจุดซ่อนให้นะฮะ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะฮะ เอาจุดซ่อนที่ไม่มีทางจับได้ไหมอยากรู้ไหมจำไว้นะฮะ ตรงประตูเนี่ยมันสามารถแกะได้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
เออใช่
อ๋อเนี่ยเป็นร่องเป็นช่องเลย
เออ ใช่นั่นแหละแต่เราต้องไว้ใจสามี ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ง้างออกอ่ะ มันไม่ซ่อนในนี้หรอก เกมมาแล้วครับ มันเอากาวติดแล้วอยู่บ้านนะ เออไม่เป็นไร เอาเอาแล้วตอนซ้อมซ้อมไงไม่เป็นไร บอกว่าปรึกษาช่างละ ช่างบอกว่าเดี๋ยวเอาบัตรกีร้อนจีออกเอาฝากบอกช่างนะฮะ อย่าให้รู้ว่าร้านอยู่ไหน เป็นห่วง ดูด้านหลังครับ สวยๆครับลูกค้า ชัดเจนนะ Brio Amaze ใครอยากได้ต้องไวหน่อยครับพี่สิบคนแรกเท่านั้นครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับพี่ว่าเคยซ่อนตังเมียที่ไหนบ้าง คอมเมนต์ไหนเด็ดสุดแจกเสื้อ เอฟ ซี หนึ่งตัวครับ